อดมื้อนี้ หน้าที่ของน้องก็คือฮักเขา สถานะเดิมๆ สองเฮา
ครับ ก็กราบสวัสดีพี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คนนะครับผมเนาะ นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณเอฟซีหลายๆ เด้อนะครับผม ที่คอยซัพพอร์ตบ่าวเยาว์มาตลอดนะครับผม มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องถมที่นะครับผม ถมที่ว่าสิสร้างบ้านหลังใหม่นะครับผม จักสิสร้างมื้อใดก็บ่ฮู้นะครับ แต่ว่าถมที่ไว้ก่อนนะครับ มา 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 เอฟซีมาพี้ พาเอฟซีมาพี้ พาเอฟซีมาพี้ นี่นะครับผม กะพื้นที่อยู่นี่ก็ประมาณ 1 ไร่นะครับผม ตอนนี้ถมไปแล้ว ถมไปแล้ว 200 กว่ารถนะครับผม แต่ว่ายังบ่ทันพอนะครับ ยังบ่ทันพออยู่ เพิ่นว่าบ่อดินสิเบิดแล้ว เพิ่นว่านะครับ ผมก็ตกใจอยู่คือกันนะครับผมเนาะ แต่ว่าอยากได้หลายๆ นะครับผม นี่แหละครับผม สิเฮ็ดเถียงน้อย <laughs> เฮ็ดเถียงน้อยนะครับ เพื่อพี่น้องเอฟซีมายามผมเด้อนะครับผม ผมสิเฮ็ดเถียงน้อย นี่ก็สิเป็นสวนยางของผมแหละครับผมนี่นะครับ ก็จะให้มือกล้องกรีดคือเก่านะครับ มือกล้องเพิ่นสิกรีดเอาเพิ่นนะครับ เรื่องของเพิ่นตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็หม่องนี้นะครับ หม่องนี้ก็สิเฮ็ดเถียงน้อยนะครับผม อาณาจักรของเถียงน้อยนะครับผม ของบ่าวเยาว์นะครับผม อาณาจักรนะครับ ก็สิยับมาพี้อีกอยู่นะครับ เพราะว่าอยู่หั้น <laughs> มันใกล้ต้นยางโพดนะครับ ก็สิเอาออกอีกอยู่นะครับ ต้นยางเนาะนะครับ ก็สิบ่เอาใกล้นะครับ ก็สิขยับดินออกมาอีกอยู่นะครับผม ก็สิ หม่องทางนี้ก็สิปลูกผลไม้ ปลูกต้นหมอกต้นไม้ ปลูกหมากไม้ที่กินได้นะครับ ให้เพื่อเอฟซีมายามนะครับผม เพื่อเอฟซีมายามนะครับ อันนี้เด้อพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ อยากได้ฮากยางนะครับ มาเอาเด้อนะครับ มาเอา มาเอาเลยนะครับ แต่ก็มาเสนอหลายคนแล้วครับ เพิ่นว่าสิเอาไปเผาถ่านนะครับผมเนาะ เพิ่นก็สิเอาไปเผาถ่านเพิ่น ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาก่อนเลยก็ได้นะครับ ผู้ใดมาก่อนผมให้ก่อนนะครับผมเนาะ พี่ๆ มาเบิ่งที่พี้ นี่นะครับผม นี่นะครับ เพราะว่าผมสิเฮ็ดแบบบ่ได้หันบ้านใส่ บ่ได้หันหน้าใส่ทางนะครับ เพราะว่ามันแดดนะครับ เพราะว่าทางนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ ทางนี้ทิศตะวันออกนะครับ แต่ว่าผมสิเฮ็ดเถียงน้อยของผมนี่ ผมสิเฮ็ดยาวไปจังซี่นะครับผม ก็สิมีทางเข้า ก็สิมีทางเข้าหน้าบ้านนะครับ ก็สิมีทางเข้าขึ้นมานะครับผมเนาะ ก็จะได้กะขอบพระคุณเอฟซีเด้อนะครับผม ที่คอยซัพพอร์ตบ่าวเยาว์มาตลอดนะครับผมเนาะ กะจะได้กะอย่าถิ่มอย่าป๋าบ่าวเยาว์เด้อนะครับผม นี่ล่ะก็คือ เงินนี่เพิ่นว่าถามว่าได้มาจากไสนะครับ ผมกะเก็บหอมรอมริบนะครับ เก็บหอมรอมริบกะจากการเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์นะครับผม จากการเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์นะครับ ผมก็เลยได้เอาดินมาลงนะครับ ดินมาลงอยู่นี่ก็สิประมาณเป็นเงินหลายเติบอยู่นะครับ ผมเนาะ นะครับ เป็นเงินหลายเติบอยู่นะครับ แต่กะจะได้กะบ่ลืมพระคุณเอฟซีนะครับ ผมเนาะ ที่คอยซัพพอร์ตบ่าวเยาว์มาตลอดนะครับ กะขอให้พี่น้องเอฟซีนะครับ ที่คอยซัพพอร์ตกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ให้ขอประสบแต่ความสำเร็จนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ให้เฮงๆปังๆ คือบ่าวเยาว์เด้อนะครับ ผมรักกันไปนานๆนะครับ ผม พี่น้อง พี่น้องจำได้บ่ นักร้อง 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 ผมเอาจักหน่อย เอาจักหน่อย เอาจักหน่อยนี่ นักร้องผมหาค่ายยังบ่ทันได้อยู่ ฝากไปถึงค่ายใหญ่ๆ หมอลำใหญ่ๆเด้อพี่ เอาจังซั่นละ เออ
เอาตั้งข้าง บ่ทันได้อาบน้ำ
บ่ทันได้อาบน้ำ นักร้องบ่ทันได้อาบน้ำพี่น้อง เอาจักหน่อย จักหน่อย
แฟนบ่ว่าบ่ จังใดน้อ คือทักหาอ้าย เจ้าบอกมีเรื่องทุกข์ใจ ให้กราบกะได้ ออกมาหาได้บ่ เว้าให้คิดยากหลาย คันอ้ายออกไป สิคืออยู่บ่ แม่นอยากไปพบไปพ้อ แต่อ้ายว่าบ่คือดอกนาง ก็แค่อ่านไลน์ แค่รับสายคุย ก็ฮู้สึกผิด ฮักเจ้าฮักปานชีวิต สิปาดด้วยมีด ก็บ่เห็นความชัง ก็เจ็บแทนพุ้นลา ที่เจ้าบอกว่าใจสิเพมัง อยากหายตัวไปอยู่ข้างๆ แต่อ้ายก็เฮ็ดได้แค่รู้ตน มาฮอดมื้อนี้ หน้าที่ของน้องก็คือฮักเขา สถานะเดิมๆสองเฮา มันเปลี่ยนไปแล้วแต่โดน อดีตฮักสองเฮา มันกลายยามเว้าในทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคน ให้อดสาเอา ความเก่าบ่เว้าดอก แฟนสิมาพ้อ เซานอ พอส่ำนี้ละ ให้ฟ้าวกลับไปเคลียร์กันซะ แค่ผงเข้าตา คงบ่ยากดอก
เสียงดีแฮง
สายโทรเบอร์อ้าย แชทที่เฮาไลน์ ให้ฟ้าวลบออก เพิ่นถามก็อย่าเผลอบอก ค่อยหาทางออก อย่าผิดกันเด้
บ่ผิดกันดอก ฮักกันคือเก่าล่ะ
ขอบคุณครับ
นะครับ นักร้อง
ฮักกันคือเก่า
นักร้องผมนะครับ นี่ด้นแฮง ถ้าสิเดี๋ยวมาพ้อเพิ่นนะครับ เพิ่นแล่นรถดินนะครับ ผมเนาะ แล่นดิน
นักร้อง
นำหายากอีหลีพี่น้องเนาะ
หาตัวยากอยู่ค่ะ
ก็จะได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีบ่าวเยาก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน สำหรับวันนี้นะครับ ช่องบ่าวเยาลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ